สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับช่องสวนขวัญข้าวนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มารู้จักกับต้นมรดกโลกกันค่ะ มรดกโลกนะคะ เป็นอโกนิมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่สวยและเลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ลักษณะเด่นก็จะอยู่ที่ใบนะคะ ใบเขาจะมีลายขาวสลับเขียวนะคะ ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลย และสีที่ใบนะคะก็จะสดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงวิธีการเลี้ยงดูกันเลยนะคะ เขาจะชอบแดดรำไรนะคะ อากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ รดน้ำวันเว้นวันนะคะ นุ่นแนะนำใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือเทอร์โมโคสนะคะ 3 เดือน 1 ครั้งค่ะ และวัสดุปลูกนะคะ นุ่นจะแนะนำเป็นมะพร้าวสับอย่างเดียวเลยค่ะ หากเราเลี้ยงในบ้านนะคะ นุ่นแนะนำว่าให้พี่ๆนะคะ ยกมารับแดดนะคะ 1 อาทิตย์ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ใบของเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ แต่ว่า 3 เดือนนะคะ เขาถึงจะแตกใบประมาณ 1 ใบค่ะ เลยทำให้ต้นมรดกโลกนะคะ มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ เลยเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่นักสะสมอโกนิมานะคะกำลังเป็นที่จับตามองมากๆเลยค่ะ ราคาตามท้องตลาดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท ถึง 1,500 บาทขึ้นไปนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากรับต้นมรดกโลกไปเลี้ยงนะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือติดต่อนุ่นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ นุ่นจะมาแชร์ประสบการณ์ต้นไม้อื่นๆ ชนิดใหม่ๆ ให้พี่ๆได้รู้จักนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ